มาคุยกันครับบุญคืออะไรครับแล้วทำยังไงถึงจะได้มาครับหลายๆคน ยังตีความหมายไม่ถูกนะฮะแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยคำว่าบุญที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร ผมเพิ่งไปปฏิบัติธรรมมานะครับเมื่อ3วันที่ผ่านมานะครับ ได้ไปเรียนจากตำรามาเต็มๆเลยนะครับ บุญคือชื่อของความสุขครับ พอเราเข้าใจว่าบุญคือความสุขอันนี้ง่ายแล้วถูกไหมเราจะไม่ต้องไปตั้งตีความว่าบุญคืออะไรต้องทำยังไงถึงจะได้มาแล้วก็คอยสงสัยทำไมผมถึงบอกว่า ทำไมบุญคือความสุขครับ ยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้คุณไปทำบุญที่วัด คุณไปทำบุญที่วัดคุณไปมอบสิ่งถวายสังฆทานหรือว่าคุณไปช่วยเหลือคนยากจนแล้วกันเอาง่ายๆคุณให้ดูใจของคุณเป็นประธานความสุขเนี่ยเกิดที่ใจถูกไหมความทุกข์ก็เกิดที่ใจความสุขก็เกิดที่ใจดังนั้นเวลาที่คุณได้ไปทำบุญให้คุณสังเกตใจตัวเอง ถ้าเกิดว่าก่อนทำหนักอึ้งรู้สึกแย่รู้สึกแบบว่าเป็นทุกข์แต่พอได้ทำบุญไปปุ๊บคุณรู้สึกดีขึ้นใจเบาขึ้นสบายขึ้นรู้สึก ถึงความสงบในใจมากขึ้นรู้สึกมีความสุขในใจมากขึ้นรู้สึกดีขึ้นนั่นเอง บุญเกิดแล้วครับ สังเกตให้ดีนะ บุญที่แท้จริงเนี่ยคนหลายๆคนชอบไปตีความว่าเกิดจากการที่เราได้ให้ แล้วได้ช่วยเหลือชีวิตใครสักคนให้ดีขึ้นได้บำรุงศาสนาให้ดีขึ้นแล้วกันอันนั้นคือส่วนหนึ่ง อันนั้นคือส่วนที่ 50% แล้วกันอีก 50% แรกเนี่ย คือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นแล้วคุณสามารถรับรู้ได้เลยคือใจคุณรู้สึกดีขึ้น อันนี้เขาถึงเรียกว่าบุญคือชื่อของความสุขดังนั้น ทำบุญยังไงให้ได้ผลครับทำยังไงถึงจะได้มา คุณลองรู้สึกง่ายๆเลยว่าเวลาคุณทำแล้วคุณแบบไม่ได้อยากจะทำจริงๆอ่ะ โดนบังคับทำไม่พร้อมที่จะทำแล้วก็ต้องฝืนใจทำอันเนี้ยทำแล้วรู้สึกแย่ลงเสียดายเงิน เฮ้ยทำไปแล้ว ตอนนี้ไม่พร้อมเลยอ่ะเงินก็ไม่พร้อมรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ เงินน้อยลงเสียดายเงินจังแล้วก็ให้ไปแล้วคิดต่อเนี่ยเขาจะไปทำอะไรเขาจะไปทำนู่นทำนี่ไม่ดีหรือเปล่าเขาจะเอาเงินของเราไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์หรือเปล่าคุณลองนึกดูก่อนคุณทำอ่ะยังดีๆอยู่เลยพอทำเสร็จปุ๊บใจหนักกว่าเดิมแบบเนี้ยคุณลองนึกดูง่ายๆว่าบุญจะเกิดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมไอ้ส่วนแรกอาจจะเกิดแต่ส่วนที่2เนี่ยก็ไม่ได้เกิดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะใจคุณหนักขึ้นคุณทำแล้วคุณเป็นทุกข์คุณไม่ได้เกิดความสุขนะครับดังนั้น วันนี้ยกตัวอย่างตรงนี้จบไปแล้วนะแต่มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณได้รับบุญอยู่ตลอดเวลาเลยบุญคือชื่อของความสุข ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้ใจของคุณเกิดความสุขได้อยู่ตลอดเวลา บุญเกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นแบบ passive เลยนะนั่นคือคุณต้องทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขที่แท้จริงอาจจะเกิดจากการฝึกจิตเกิดความเบาสบายอยู่ในปัจจุบันไม่ทำให้ตัวเองทุกข์พร่ำเพรื่อทุกข์ด้วยเปล่าประโยชน์ทุกข์โดยที่ไม่จำเป็นดูแลรักตัวเองให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเองภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นและรักตัวเองให้เป็นมีความ